แล้วก็ดูแลเป็นเหมือนครูบาอาจารย์สําหรับในชีวิตที่เลยค่ะที่จริงตอนนั้นเราเก่งไหมครับที่เราสื่อเอกครับดังมากมากเลยโอ้แน่นอนพี่เอ๊พี่ตจนพี่โอ้โห,โหแกดังมากจนแบบพี่แอ๊ดเนี่ยป้องฟ้าเมืองไทยเลยแล้วเราเนี่ยเป็นเด็กเข้าไปเนาะเราก็รู้สึกว่าสั่นๆเวลาเล่นเข้าใากกับพี่แอ๊ดดีไลย์อะค่ะความน่ารักของอแอดเป็นยังไงบ้างคะความน่ารักของจะให้พ<ม>ูดถ<ม>ึงอะไรเนี่ยเยอะนะพี่อุ้มเนาะใช่ใช่เป็นคนตลกตลกมากตลกแล้วก็เป็นคน ส่งพลังบวกให้กับนักแสดงทุกคนที่อยู่ใกล้คือพี่แอดมีแต่ให้แล้วก็มีแต่คำพูดดีๆค่ะไม่เคยเห็นพี่แอดว่าหรือด่าใครไม่เคยว่าใครมีแต่เรื่องตลกตลกฮาฮาอะไรให้คนขำเนี่ยพี่อุ้มก็ได้อารมณ์ขันมาจากพี่แอดเยอะมากเลยค่ะจะคิดบวกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าพี่จิ๊กเนี่ยใช้คำพูดนี้ดีกว่าว่า นปีนี่ต้องบอกเลยว่าเราสูญเสียเยอะมากเลยคนที่เราลักทังหมดเลยนะต้อยพี่เอกพี่แอดเนาะทำให้เรารู้สึกว่าโอจะพูดยังไงคนเรารู้จักกัน 30- 40ปีน้องคิดดูสิมันมันเข้าไปในความทรงจำแล้วนะพอพูดถึงพี่แอดสมบัติเมทนีเรียกว่าทุกคนในประเทศไทยรู้จักหมดรุ่นรุ่นนะใช่พวกเราเนาะเขเล่นเล่นหนังมันกับพี่แอดตั้งแต่เด็กเเลยค่ะตั้งแต่เข้ามาวงการครั้งแรกแล้วก็พอ หลายสิบปีผ่านไปพี่ได้มาเล่นเป็นหัวเมียกับพี่แอดหลายเรื่องมากค่ะ<ช>จนกระทั่งแบบภรรยาพี่ตุคค๊กภ<ช>รรยาพี่แอดก็ว่าอ้าวเมียเธอมาแล้วเมียเธอมาแล้วตลอดเลยนะคะแล้วพี่ก็รู้สึกใจหายใจหายว่าโอ๊ยตายแล้วพี่แอดประเทศไทยเนี่ยสูญเสียนักแสดงคุณภาพไปอีกคนหนึ่งแล้วใช่ค่ะ ก็ได้เจอตามงานบุญเนี่ยค่ะพี่เจอกันตามงานพี่เอกตามงานที่เวลาคนในวงการเสียเนี่ยพี่แอดยินจะไม่เคยขาดเลยนะคะจริงๆพี่แอดยินจะมาตลอดเวลาเลยค่ะแกก็จุงมือกันมากับภรรยาแกในพิ่ตุมาตลอดเวลาแกไม่เคยขาดในงานใครที่แกรู้จักอย่างอย่างในเงียของเรื่องงานเขาได้แบบว่าสั่งสอนหรือว่าแบบว่าถ่ายทอดวิชายังไงบ้างโอเคสอนเลยสมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเด็กเข้าไปเนี่ยในเรื่องต้องมีกอดอย่างนี้นะเราก็ไม่กล้าหงิกหงอกงอคัว แกก็บอก,กอดเลยกอดพี่เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจเนาะตู้ตู้ตู้ก็ไม่ว่าหรอกตู้คือภรรยาตู้ตู้ก็เข้าใจอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยกมือไหว ขอโทษนะคะเราก็จะได้กอดนะบางทีต้องไปซบพราคู่กันเนาะใช่ในในในบทที่จะต้องจูบกันเนี่ยนะคะพี่แอดไม่เคยจูบจริงเลยค่ะอขไม่จูบนะใช่พี่แอดไม่จูบจริงค่ะพี่แอดบังกล้องให้เราตลอดจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าสุภาพบุรุษเนี่ยบางทีเราเราอยากจูบจริงเนาะแต่พี่แอดก็ไม่ยอมจูบกไม่ยอมจูบพวกเราแกรู้สกเก่งมากบังกล้องให้บังจะตัวตัวเอี้ยวเลยเนาะจริจริงถามพี่แอดเลยครับ เพราะว่าพระเอกในสมัยนั้นค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียวๆกันทุกคนโอโห่ม่ๆพี่แอรเป็นคนเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็คือแบบว่าไม่อยากให้เราช้ำไงเขาพูดบอกเขาเก่งใจเราเขาเก่ห็นว่าสมัยนั้นสมัยโบราณเนาะบางทีมีกระจกบังเบิงอะไรได้แกก็จะขอแกจะไม่เอาหรือไม่ก็มีสแตนด์อินไม่เจอไม่ไม่เจอเลยนะสมมติว่า ก็จะต้องมาไซส์มาอะไรเราเนี่ยจมูกเขาไม่มาโดนตัวเราเลยนะคะเขาเป็นดาราที่คุณภาพมากๆเลยค่ะใกล้ๆอย่างเงี้ยอย่าใกล้ๆจะถึงปุ๊บแกมูกออกไปแล้วเรายังอยู่อย่างนี้เลยแกหนีเราไปแล้วแกไม่เอาค่ะเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่าแกถุกภาพบุรุษจริงๆคือช่วยเซฟเราทั้งใช่ใช่เราตลอดเลยนิ้วเลยครับว่าต้องอันนี้ต้องพูดถึงภรรยาแกโชคดีมากนะที่เจอสามีแบบนี้ ทั้งทั้งวันทั้งคืนได้แต่ตุ๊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 ทั้งวันทั้งคืนคือเรียกภรรยารักเดียวใจเดียวรักเดียวใจเดียวค่ะทำได้ไหมคะว่าเล่นด้วยกันกี่คนละกี่พี่อุ่นกี่เรื่องหลายสิบเรื่องเลยพี่ก็เป็นเรื่องค่ะพี่ก็เป็นร้อยนะพี่ก็เป็นร้อยเหมือนกันใช่ใช่แต่ยังที่แบบว่ามีมีเหตุการณ์ที่เป็นภาพสั้นว่าเออเนี่ยพอพูดถึงทุกต้องจะเป็นแอดขึ้นมาของพี่เนี่ยจะไม่ขอลืมเลยคือเรื่องแผ่นดินของเรา ไอแอดทำให้พ um, ี่ได้ตุ๊กตาเงินในเรื่องตุ <medi> ๊กตาเงินในเรื่องในเรื่องเนี้ยแผ่นดินของเราตุ๊กตาตัวนั้นก็ชื่อว่าดาวลุ่มพวกนี้ก็คือว่าไอแอดเนี่ยทำให้เราได้จารึกไว้ว่าเออตัวนี้ดันใช่ผักดันจนเราประสบความสําเร็จก้าแรกของเราในชีวิตซึ่งพอก้าวแรกเราก็จบริญญาเลยอย่างนี้มันโอ้โหที่สุดแล้วเราเราก็จะไม่มีวันลืนเลยค่ะพี่อมีเรื่องที่ประทับใจนพี่อู๋มีเรื่องประทับใจก็มีแต่เรื่องตลกดนี้แหละค่ะคือดึกดึกดื่นดื่นในพี่แอดก็จะ มาเล่าเรื่องตลกให้ฟังในกองถ่ายแล้วทุกคนก็จะได้หัวราอหัวร้ะกันแล้วก็ลืมม่วงนอนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ่ายหนังถ่ายละครกันหามลุ่งหามข้ามเลยไม่มีเวลาหลับนอนในทีม,มทีมงานนี่ก็จะม่วงหาหงามนอนพี่แอ๊บพี่แอ๊ขามาเล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยค่ะทุกคนก็จะได้ยิน เรื่องตลกจากพี่แอดแล้วก็หัวเราะหัวเราะกันแล้วก็ทํางานกันมีความสุขความสุขประทับใจมากมากอย่างในเรื่องของความรักเราพึ่งเขายังไงบ้างเพราะหลไรเขาบอกว่าเขารักเดียวใจเดียวขึ้นชมแบบว่าไม่เคยเจอเนาะเราเรายอมรับนะเพราะเราก็ไม่รู้จักครอบครัวคนอื่นนะอันนี้เราก็จะพูดถึงครอบครัวพี่แอดว่าเราไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้อ่ะที่รักเดียวใจเดียวทํางานตลอดทั้งชีวิตเนาะแล้วก็จะมีคุณลุงขับรถคนหนึ่งชื่อลุงง้วนก็จะดูแลแกไปเลยขาแก แกก็น่ารักมากพี่แอดแกไม่เคยนอกใจใครเลยแม้กระทั่งเหลียวนิดนึงก็ไม่เคยนะ<ม>พี่อ<ม>ุมเนาะเท่า<จ>ที่เรารู้จักกันนะเรียบร้อยเรียบร้อยมากมา,มาเป็นทว<า>่าบร,รุษจ,จริงคือเป็นที่หมายปองของส,งสาวๆทั่วประเทศนะแต่ก็ ไม่ไม่ก็คือระวังตัวดีเออสาวเนี่ยบอกอย่าให้เผลอนะเดินมาเนี่ยที่จะฉุดสมบัติไปข่มขืนแกก็ระวังตัวตลอดเวลาเพราะแกระวังแกมีอะไรตลอดเวลาอะเรื่องผู้หญิงนะคือสมัยน่ารักเข้ามาหาแกเยอะแต่ปฏิเสธปฏิเสธหมดใช่ใช่ค่ะดาวโป๊ดาวปวยอะไรเข้ามาจะนวดแกจะอะไรแกว่าไม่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 อะไรพี่ไม่ชอบนวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะเท่าที่พี่ได้สัมผัสเนี่ยสมัยก่อนแบบพระเอกสมัยก่อน ถูก้างค่ะพี่แอดนี่ไม่เคยหลงทางไปไหนเลยค่ะคนอื่นนี่เราไม่รู้<ด>เราก็ไม่ขอตอบแต่หน้าตรงนี้เรารู้เราตอบได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ชัวร์จริงๆนั่นคือเป็นพระเอกทั้งในจอแนอกจอแน่นอนค่ะทั้งนอกจอทั้งในจอเป็นอัศวินที่ขี่ไม้ขาวมาอยู่ดูแลคู่ชีวิตของเขาจนจนถึงวันนี้อะค่ะ <c oughs> อย่างวันนี้มาส่งในครัสุดท้ายนี่เราอยากจะบอกสาหรับพี่นะพี่ก็ขอบอกขอบอกคนนะพี่อุม้มนะขอให้พี่แอด ไม่ว่าจะไปอยู่พบภูมิที่ไหนนะคะขอให้พี่แอดเป็นที่รักของทุกคนไปตลอดกาลนานซิกซเชื่อมั่นว่าพี่แอดต้องเป็นสวรรค์นแน่นอนเพราะพี่แอดสร้างแต่ความดีมีแต่ความดีขอให้พี่แอดไปจู่สุขตินะคะขอให้พี่แอดนะคะพักผ่อนที่สบายนะคะเหนื่อยมามากแล้วแต่ผลงานของพี่แอดเนี่ยก็จะอยู่ให้ลูกหลานให้ลูกเลนหลนเนี่ยดูกันต่อไปนะคะเพราะภาพยนตร์ที่พี่แอดแสดงเนี่ยนะคะก็จะ มีฉายต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดค่ะขอให้พี่แอดสู่สุขตินะคะ,ะ่เราก็จะบอกว่าขอให้พี่แอดสมบัติเมธนี forever ่พระเอ,เอกตลอดการค่ะ,ะสมบัติเมธนีค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ